เจ้าเจ้าจะไปมาเดี๋ยวนี้แล้วเจ้าเจ้าเจ้าไปไปไปฟังไปนี่
ฮะ
ไปไปฟังนี่
รีบกะ
ก็ไปไปฟังไปนี่
เดี๋ยวพังเตื้อพังออกรถเตื้อ
โทรมาอย่างมาหมอเฮ้ย
ฮัลโหล เจ้า พี่บ่ได้เอารถไปน้อง ครับ พี่โอเดสมากับรถพี่สาว2,000น้องมีไหนบ่เดียวเนี่ย น้องอยู่ที่ไหนก่อ แยกบ่อสร้างอันเดี๋ยว
การ
ปี้เอาไปลงที่แยกบ่อสร้างเนาะแล้วเดี๋ยวปี้ซ้อนรถเครื่องน้องปิ๊กเนาะ โอเคครับโอเคเดี๋ยวปี้บอกพี่สาวอ่ะพี่สาวไปส่งน้องที่แยกบ่อสร้าง
กูบอกว่าไปจะฟังไปนี่ไปหาตอกแตกเนี่ยเฮ้ย
อันนี้คือรีบกับป้าออกรถเลย
ฟังกับไปเนี่ยบัดเดียวเนี่ยแล้วมึงไป
ป้า บัจใจน้องนัดบาวไปน้องนัดบาวที่บ่อสร้าง
โอ้มึงจะไปฟังไปหามันเนอะ ไปฟังไปหามันเนอะ ได้แหกเลือดอิ่มกันนั่น
กะป้า ก็ ฟังไปนะกะป้าออกรถอ่ะ
ไปฟังไปหามันเนอะ โอ้โหแหกเลือดอิ่มมากะโทรมานั่นน่ะ
อันนี้คือรีบไปหาบ่น้องนั่นเลยกะป้าไปส่งน้อง
เปิ้นว่าไปฟังไปเนอะไปคาดเข็มขัด
ละ บัจใจละฮือรีบหรือว่าบรีบบัดเดียวเนี่ย
อุ้ย ก็เปิ้นว่าไปฟังไปเนอะ จะรีบอย่างใดอ่ะ
แล้วพี่ตอกเหรอ พี่ตอกเหรอ
ก็จะไปบอกมาแล้วรอไปฟังไปนี่กูบอกมึงตะกี้รอไปฟังไปนี่อย่า
จะสรุปเพื่อฟังไปหรือบ่เพื่อฟังไป
กูจะยิ่งอย่างใดเนี่ยกูบอกอีต๊อกแต๊กว่ากูจะฟังไปหามันและกูก็บอกมึงเข้ารถไปจะไปแล้วจะฟังไปนี่มึงก็ว่าและกูบอกคือมันจะไปหาบ้านนั้นยังหยังไปฟังไปหามันเนอะฟังหล่นไปหามันยังหยัง
และจะ และปี้เอาน้องไปกะหาพี่ตอกแตก ปี้ฟังไปแล้วก็ปี้ก็ฟังไปส่งน้องไปหาบ่น้องนั้นน้องแยกลากไปได้อย่างปี้น้องมีคนเดียวอ่ะ
กูจะฟังไปนี่ โอ้ยอีนี่เฮ้ยชื่อมึงมาได้ยินกะกูว่าไปฟังไปเนอะไปฟังไปหามันเนอะ
ก็ฟังไปหาบ่น้องนั่นกะบัดเดี๋ยวนี้ไปส่งน้องที่
โอ้กูจะเงี้ยอย่างใดเนี่ย
บ่อสร้าง ไปส่งที่บ่น้องนั่นที่บ่อสร้างฟังไปหาบ่น้องนั่น
บ่สร้างอย่างใดแหมอ
เดี๋ยวก่อนมีเวลาอยู่น่ะบัดรีบตัวใดนะบ่น้องนั่นน่ะ
โอ้ยมึงจำได้ก่อนตอนมึงโทรศัพท์กับไอ้น้องน่ะมาตื้อๆน่ะ
สี่แยกบ่อสร้าง
กูโทรหาตอกแตก
ว่า
ว่ากูจะฟังไปหามันกูก็บอกมึงขึ้นรถมาไปฟังไปหาตอกแตก เฮ้ย
ไปฟังไปหาตอกแตกคือรีบไปหาพี่ตอกแตก แล้วก็โจโลน้องนัดกับน้องนั้นก็รีบไปหาบ่น้องนั้นตัวเอง
ห้ามมึง จะไปหามัน
และอย่ามาว่าเหมือนกันนะ
ไปฟังไปหามันเนอะ
ไปฟังไปนี่คือฮือรีบไปหรือบ่ฮือไป
แล้วกูจะอธิบายมึงอย่างใดเนี่ย
กับไปฟังไปนี่คือฮือไปหรือบ่ฮือไป
โอ้ยโอ้ยโอ้ย เฮ้ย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 กำเมืองเนี่ยไปฟังไปหามันเนอะอุ้ย
คือ
ห้ามเฮ้ยมึงไป
แล้วที่ไปตอกแตกกับไปฟังไปเหรอ
ก็ไปฟังไปหามันนี่ กูจวนมึงอะไปฟังไปหามันนี่
แล้วสรุปเพื่อฟังไปหรือบ่ฟังไป
อันนั้นไปฟังไปหามันเนอะ
ไปไปฟังไป ไปไป
มันจ้าก็ได้รอได้มันจึงรอไอเนี่ย
แล้วสรุปฮื้อไปหรือบ่ฮื้อไป
มันจะเอาเงินมึงมันจึงรอ
เอาอีกเดี๋ยวก่อน ฮื้อไปหรือบ่ฮื้อไป
บ่าฮื้อมึงไปอ่ะ
แล้วพี่ต๊อกแตกเหรอ
ก็เขาจะรีบไปหาพี่ต๊อกแตก
แล้วฟังบ่ฟังบ่ฟัง
ก็กูชวนมึงไปไปฟังไปหาพี่ต๊อกแตกเนี่ย
แล้วฟังไปของพี่นี่คือรีบไปหรือบ่รีบไป
ก็มันนัด ฟังไปนี่คือรีบไป ไปไปฟังไปหามันเนอะห้ามไปมาต้องรีบไปไปเมื่อใดก็ได้
แล้วพี่ต๊อกแตกก็เหมือนกันแล้วประโยคเดียวกัน ก็พี่ติ๊กแตกต๊อกแตก
มันคนละอาการไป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 ฟังไปหาต๊อกแตกนี่แล้วไปไปฟังไปหาน้องนั่นเนอะห้ามมึงอันนี้จะรีบไป เฮ้ยกูก็จะ
ก็มันเหมือนกันเราไปไปฟังไปอ่ะพี่
โอ้กูจะไปถามไผ่เนี่ยคนโบราณมีนี่สักคนกูถามไผ่เนี่ย
แล้วสรุปเพื่อไปหรือบ่เพื่อไป
โอ้ กูบอกว่าไอ้น้องน่ะไปเมื่อใดก็ได้ต๊อกแตกเนี่ยรีบมันมีธุระด่วนไอ้น้องน่ะมันโทรมาไม่เอาเงินมึงนะไปไปฟังไปหามันเนี่ยหยังอันนี้ไปไปฟังไปหาต๊อกแตกเฮ้ยจวนกันฟังไปหาต๊อกแตกไป โอ้
แล้วก็น้องก็งงว่ารีบไปหรือบ่รีบไป
กูงงกับมึง
แล้วไปหรือบ่ไปไปเดี๋ยวเนี่ย
ไป ไปกันแล้วแต่มึงเถอะ
ตั้งแต่ออกรถใหม่นี่ปี้อู้บอกเรื่องเนาะ
มึงนะอู้บุเรื่อง
ปี้สมพระท่า
มึงกูก็บอกแล้วเหรอไปไปฟังไปหามันเนอะ
ฮะกับปี้ต้องแตกกับไปไปฟังไปอ่ะ
ก็อันนี้ก็บอกว่าไปไปฟังไปนี่
ปี้สาวพันอู้บอกเคลียร์
มึงก็อู้บุเรื่อง
ปี้สาวน้องอู้บอกเคลียร์
70มึง 70 รถก็นักเถีย
ไปไปฟังไปก็คือรีบไปหรือบ่รีบไป
รำคาญ
หรือไปหรือมาหรือรีบไป ฮื้อไปหรือบ่ฮื้อไปอ๋อ
แล้วแต่มึงเถอะ แล้วแต่มึงเถอะ
น้องเลยงงบ่เดี๋ยวนี้